สวัสดีครับ วันนี้ จะมารีวิวแอร์เคลื่อนที่ ให้ดูนะครับว่าใช้งานจริงๆแล้ว มันคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายไปไหม ตัวนี้ผมซื้อมา สามพัน กว่าบาท ตัวนี้ใช้มาปีกว่าๆแล้วครับ อันนี้ติดในเต็นท์ วิธีใช้ ผมเจาะเต็นท์นะครับ แล้วก็เอาแอร์ฝังไปเฉพาะหัวมัน โผล่มาเฉพาะ ส่วนหน้าที่ให้ความเย็น ทำความเย็นที่ผมใช้ เครื่องเช็คอุณหภูมิมันได้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา ในฤดูปกติที่ไม่ใช่หน้าร้อนนะครับ ถ้าเกิดหน้าร้อนนี่ทำไม่ได้ไม่ถึง ตัวนี้เขาบอกว่ากินไฟเท่ากับเราเปิดพัดลมสองตัว เท่าที่ผมใช้มาผมว่ามันโอเคนะ ยังไงก็ดีกว่าพัดลมแน่นอน อันนี้หน้ากากมันผมตัดออก ให้เปลือยอย่างนี้เลยเพื่อเวลามันสกปรก จะได้ฉีดน้ำทำความสะอาดได้ง่าย ซึ่งก็ไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้น ผมใช้งานก็หาถังมารองน้ำให้มันหยดลงไปในนี้เลยครับ น้ำยาที่ ที่มันระบายออก ก็น้ำเหมือนน้ำแอร์ทั่วๆไปนะครับ ที่จะต้องมีอยู่แล้ว เต็มก็ไปเททิ้ง ด้านหลังนี่ก็ เป็นคอยล์ร้อน อันนี้ก็ ทำการ เจาะหน้ากากออกเหมือนด้านหน้า เพื่อทำความสะอาดได้ง่าย โดยที่เราไม่ต้อง ถอด โครงมันออกนะครับ ใช้มา ปีกว่านะครับ เพราะว่าผมไปนอน ไซต์งานแล้ว มันช่วยได้เยอะนะครับ ท่านใดที่หาข้อมูลอยู่เกี่ยวกับ แอร์ลักษณะนี้ก็ตามนี้เลยนะครับ แนะนำว่าควรที่จะมีท่อท่อลมร้อนที่เขาแถมมาให้เนี่ย เพื่อที่จะระบายลมออกด้านนอก แต่วันนี้ผมไม่ได้เอาติดมาด้วยก็เลยไม่มีนะครับ อขอจบรีวิวแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ